สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับทุกคน
ใช่ครับสวัสดีครับนิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านทุกคนครับนะวันนี้
อ่า เป็นอย่างไรกันบ้าง
เข้ามาสู่บรรยากาศช่วงของรอบเริ่มบ่ายของวันที่ 23 มิถุนายนครับ
นะครับก็
ตลาดบ่ายเพิ่งเริ่มเปิดครับ
วันนี้คือจุดประสงค์ของพวกเราจริงๆก็คือหาเงินไปให้หมอนะครับวันนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวไม่แน่ไม่แน่
ดูสถานการณ์ของตลาดตลาดเมื่อคืนก็นะครับที่ ฝั่งของอเมริกาเจอโรมพาวเวลนะก็ของ เฟดประธานเฟด
ครับ
คือธนาคารกลางของอเมริกาเขาออกมาแถลงเรื่องราวของสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ย ก็ยืนยันเศรษฐกิจอเมริกายังแข็งแกร่งพอนะครับแต่ดูเหมือนตลาด
อืม
ไม่ได้ค่อยคิดอย่างนั้นเท่าไหร่นะเพราะว่าหลังจากแถลงจบตลาดก็ลงมาปิดลบอยู่หน่อยตอนนี้ฟิวเจอร์ดาวโจนส์ก็ยังออกทุนลบอยู่นะครับ
อืมครับ
นะครับมาดูกันว่า ตลาดบ้านเราเป็นไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะก่อนดูอย่าลืมนะครับ
อืม อ่า
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ครับ
นะครับงั้นมาดูกันบ่ายนี้เป็นยังไงบ้างครับตลาดครับ
อ่าครับ ครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเวลาลงคลิปจะได้มีแจ้งเตือน
ตอนนี้สถานการณ์ณเวลานี้นะครับ 14:33 น.เปิดตลาดรอบบ่ายมาได้นะครับ3นาทีละ
อืม
ตลาดปิดลบอยู่ 2.92 จุดหรือ 0.19% วอลุ่มซื้อขายก็ 38,000 ล้านใน
อืม
ประมาณครึ่งวันนิดๆนะครับ ก็เริ่มไหลไปสู่3แล้วนะครับตอนนี้
อืม
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ก็อย่างที่เราบอกเมื่อวานว่าสถานการณ์ตลาดแบบเนี้ย ก็ยังไม่ใช่ตลาดที่จะเด้งกลับตัวขาขึ้นอะไรและการพักตัวของวันนี้เนี่ยนะครับ เป็นการพักไม่ได้พักเพื่อเตรียม ขึ้นอะไรด้วยลักษณะพักแบบนี้นะครับยังเป็นพักน่ากลัวนะครับ
อืม
เหมือนพักเหนื่อยขาลงนะ
<chuckles> พักแป๊บเดี๋ยวลงต่อ
พักเหนื่อยขาลงว่าจะลงต่อเลย
คือคราวนี้
ออกส่ง
ลงต่อนี่อาจจะกลิ้งลงเลยก็ได้
ใช่ นะครับซึ่งถ้าแบบนี้เซ็ตเนี่ยก็จะต้องอาจจะลงไป test แนวรับนะครับแนวรับที่ล่าสุดที่ทำไว้คือ 1,544 จุดก็มีสิทธิ์ลงไป
อือหือ 44
test ตรงนั้นได้เลยนะ
อืม
มีแนวรับแรกที่จะลงไป test กันก่อนแถว 1,550 จุดซึ่งก็ไม่ไกลมากงั้นก็มีโอกาสที่จะลงไป test แนวรับ ใกล้ๆ 1,550 จุดแล้วก็ลงไปถึง 1,544 เป็นแนวรับที่ ถ้าหลุดคราวนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องยาวแล้วชีวิตยิงขนาดนี้ตลาดนี่ก็หลุด แนวรับที่เคยกังวลลงมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับ
ครับ
สถานการณ์ก็ตลาดก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ ยังคงเป็นขาลงต่อได้ยังคงเป็น ตลาดหมีตลาดแบร์ต่อไปนะครับ
อืมครับ
ทีบ่ายนี้มาดูกันว่า หุ้นบางกลุ่มก็มีทั้งที่ติดสแกนตามวิธีที่สแกนแต่เป็นการสแกนเพียงแค่ครึ่งวันนะบวกกับหุ้นบางตัวเนี่ย
อือฮึ
ก็คือ หุ้นชุดที่ เรียกว่า ทรงเหมือนจะย่อหรือเหมือนจะร่วงมาดูกันนะครับ
อืม
นี่ครับมีตัวไหนบ้างครับวันนี้ที่ส่งให้มาดูกันนะครับ
ครับก็วันนี้ที่นักเรียนหุ้นเราส่งมานะครับก็มีอยู่ประมาณ6ตัว
ครับตัวแรกครับ
มีตัว ไม่คุ้นหน้าอีกแล้ว
ครับ
CM ครับ
CM นะครับ CM ใช่ CM ไม่คือนะ
ใช่ไม่เคยดูครับ
CM อ๋อมีนาส่งมาส่งสวย CM เชียงใหม่ Frozen Food อ๋อนะครับก็เป็นกลุ่มอาหาร
แหม <chuckles> อาหารแช่แข็ง
เช่นมันมาในตอนนี้นะครับ อันตัว CM นะครับหลังจากที่พักตัวมายาวมากยาวเมื่อไหร่รู้สืบสาวราวประวัติยังไม่เจอเนี่ยนะครับ
อือฮึ
<laughs> พักมายาวก็เริ่มบอก นะครับมีการกลับตัวออกจากโซนพักตัวตรงนี้นะครับแล้วก็
ครับ
พักตัวไม่กี่วันก็พุ่งเป็นบิ๊กไว้ หลังจากออกจากกรอบได้ที่พักตัวตอนไม่มี volume ชุดนี้ก็เริ่มมี volume ขึ้นมาแล้วก็ไต่ไม่ไล่อยู่เหนือ EMA มาตลอดทางนะครับ
อืมครับ
การพักของเขาเป็นการพักอยู่เป็น higher low ตลอดนะครับ ย่อชุดนี้แม้จะดูปิด gap นะครับปิด gap ลงมาแต่ก็กลับตัวอย่างเร็วนะปิด gap วันเดียวก็ไปเลยนะ
ครับ
มันกลับแล้วกลับตัวอีกครั้งแล้วเตรียมที่จะ test high ใหม่อีกรอบแต่ตอนนี้นะครับ วันนี้จริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ย ในช่วงเช้าก็ขึ้นเป็นทำ high ใหม่เรียบร้อยแล้วนะ มาดูแนวดูว่าเขา กำลังจะไป test แนวไหนบ้างนะครับดูนะแนวต้านในอดีตเป็น time frame week เนี่ยนะครับ
อือฮึ
แนวต้านที่จะไป test ข้างหน้าจะมีตั้งแต่ 4 ประมาณ 4 โซน 4.5 ประมาณนี้ครับแต่แถวนี้ 4.5 นะครับโซนนี้ ที่เตรียมจะไป test แล้วก็ถ้าไปได้ก็ ข้ามไปได้ประมาณ 5.30 ที่เป็น lower high ในอดีตไกลๆนะครับ
ครับ
ชุดนี้ การส่ง big white ขึ้นมาวันนี้ล่าสุดของเขาเนี่ย เป็นการส่งขึ้นมาหลังจากที่พักตัวสั้นๆของเมื่อวานหน่อยเดียวนะครับเมื่อวานนี้พักตัวในแบบ
อืม
ไม่ลึกมากนะครับ ในสาขาที่ตลาดเมื่อวานลงแรงก็พักไม่ลึกมากแล้ววันนี้ก็กลับเป็น big white ได้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นชุดนี้นะครับ
อืม
ชุดนี้ถ้าเกิดว่าทรงเขายังรักษาแท่งเขียวแบบนี้ไว้ได้เนี่ย stop loss ของเขาที่ควรเป็นเนี่ยก็อาจจะถ้าสมมติเขาเบรกตรงนี้ขออีกนิดเดียวนะอีกช่องเดียวประมาณ ถ้ายืนแถว4 บาทขึ้นไปได้นะ stop loss ก็จะถูกยกขึ้นมาตรงนี้ครับ
โอ้โฮ
3.30 ทันทีครับ
สูงอยู่นะอืมๆ
แต่ถ้าเกิดเขาไม่เบรกนะครับ stop loss ยังอยู่ที่เดิมนะก็คือ
ครับ
stop loss เดิมก็ประมาณ
โอ้โฮ
2.88 ครับตรงนี้
2.88 สอง
ครับตรงนี้ครับตาม Dow Theory เดิมนะครับสำหรับ อ้อโทษอันนี้เป็น time frame week
หือ อันนี้เป็นวีก <chuckles>
week นะโทษ
ผมก็ลืมดู <chuckles>
นะเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นะ บ่ายงัวเงียตลาดไม่ใสเลยน่างัวเงียไปหมดตอนนี้
<chuckles>
ถ้าเขายืนอย่างที่บอกถ้ายืนสัก4 บาทขึ้นไป stop loss ของเขาก็จะเป็น stop loss อยู่ตรงโซนที่กลับตัวล่าสุดนะครับก็คือประมาณนะครับ
อือฮึ
ต้องโซนนี้ครับ 3.3 ตัวและ 3.30 นู้นแล้วครับนะครับ
อือฮึครับ
ส่วนแนวต้านก็เป็นแนวต้านไกลๆที่ประมาณ 4.5 ต้านแรกที่จะไปครับ
อือฮึ
ก็ส่งเตรียมจะไปต่อ สำหรับ CM นะครับ sub CM ส่งเตรียมไปต่อครับชุดนี้ครับ
ครับ อ่ะ
ก็ต้องดูว่าวันนี้แท่งเขียวไอ้แท่งวันเนี้ย จบที่ไหนนะนี่วิเคราะห์นะตอนบ่ายนะยังต้องดูว่าแท่ง day เขายังไม่จบอย่างนี้นะครับ ครับ
ก็ยังมีลุ้นอยู่
นะครับตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับสุธาครับ
สุธาครับสุธานี่ผ่านตามาช่วงนี้หน่อยนึงนะ
ใช่ช่วงนี้เราดูตัวนี้กันหลายรอบอยู่นะ
สุธาเพราะทรงเขาเนี่ย
ส่งเขามา
ลักษณะเขาเล่นได้สนุกนะครับ เปิดโดดเปรี้ยงทิ้งเปิดโดดเปรี้ยงทิ้งนะครับ
<laughs>
คือเปิดขึ้นไปแล้วทิ้งลงเปิดขึ้นไปแล้วทิ้งลงนะของเขาเนี่ย
โอ้โหเป็นรถไฟเหาะเลย
นะครับ ลักษณะการทิ้งลงของเขาก็ทิ้งแล้วไม่หลุด higher low นะหลังจากออกจากกรอบขึ้นใหญ่เนี่ย
<laughs> ครับ
ออกได้ด้วย big white เปิดกระโดดแล้วเป็น big white อีกแล้วก็เปิดกระโดดเสร็จเป็นแท่งแดงนะครับแล้วก็ทำคล้ายๆ shooting star นะครับเป็น hammer แบบนี้
อืม
ทิ้งกลับเป็นแดงเบิ่มเลยนะครับเป็นแดงเบิ่มแต่ volume ไม่ค่อยมีหลังจากนั้นก็กลับตัวอีกครั้งขึ้นเป็น three white soldier เลย พอเบรกได้เสร็จก็ทิ้งพักตัวลงมาพักตัวยังคงเป็น higher low นะครับไม่ปิด gap แล้วก็ลักษณะการพักตัวก็นะครับ
อืม
ของเส้น RSI ก็ เป็นลักษณะของใกล้ๆ oversold คือลงมาในแบบซึ่งทำ new low นะครับหรือ low ลงมาใกล้ๆกับ
อืม
low เดิมของราคาเดิมแต่ตัวของราคาเป็น higher low ไง
อืม
ก็เลยเตรียมวันนี้มีโอกาสมีลุ้นที่จะเตรียมกลับตัวสำหรับสุธางั้น ถ้าสุธายังรักษาแท่งแถวๆนี้ในเย็นนี้ได้ก็สวยงามนะครับ4 โมงกว่าๆถ้ารักษาได้สวยงาม
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้ว่าคลิปของเราจะปล่อยทันดูกันก่อนปิดตลาดไหมนะครับ
ก็น่าจะทันนะอาจารย์
ต้องดูว่าถ้าทันก็ถ้าทันแล้วใครได้ดูนะครับก็เป็นจังหวะนะครับในเย็นๆนี้ถ้าเขารักษาแท่งทรงประมาณนี้นะไม่ทิ้งแดงกลับมาอีกถ้าอยู่แบบนี้นะครับ
ครับ
เป็นจังหวะที่สวยน่าเสี่ยงเข้าเพราะว่าถ้าเข้านะครับก็จังหวะ stop loss ก็ จริง stop loss ของแบบนี้นะครับถ้า Dow Theory ก็อยู่ตรงนี้ครับก็อยู่ประมาณ 4.20 ลึกไปนิดนึงถ้า Dow Theory นะ
อืม
แต่สถานการณ์ตลาดแบบนี้เนี่ย ถ้าจะใช้ตัวของ gap ซึ่งล่าสุดก็ลงมาแล้วไม่ปิดแล้วกลับเด้งได้ก็ได้นะครับก็อยู่ประมาณสัก5 บาท 5.05 ตรงนี้ครับก็คือที่
ครับ
เนื้อแท่งเทียนเดิมที่ก่อนเปิด gap ขึ้นมา ก็กล่าวว่าไม่ควรปิด gap นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าหุ้นตัวนี้ปิด gap แล้วกลับได้นะครับปิด gap ก็ยังกลับได้นะ มันสไตล์การเล่นของเขาต้องบอกว่า ต้องแข็งแรงในเรื่องจิตใจนะกล้าวัดก็พอสมควรนะลึกก็ลงก็ลงลึกจริงแล้วกลับขึ้นมาให้นะเพราะฉะนั้น
<laughs>
จังหวะที่มาแบบนี้ถ้าเข้าอาจจะ stop loss ก่อนที่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ดูก็ลงมารับอีกทีถ้าหลุดก็ลงมารับในแบบที่ช่วงที่ไม่หลุดให้ลงที
อืม นะฮะ
ช่วงพักตัว volume น้อยไม่น่ากลัว
อืม
สำหรับสุธา แนวโน้มยังเป็นทรงขาขึ้นต่อครับตัวนี้ครับ
ครับก็ ต้องเรียกว่าใจแข็งใจยักษ์ใจมารกันนิดนึงสำหรับตัวนี้
ครับ
ตัวต่อไปครับ AAV ครับ
AAV นะครับ
AAV เหมือนเราจะดูแค่ไปครั้งเดียวหรือไม่เคยจำไม่ได้ตัวนี้
เคยดูสักครั้งนานๆแล้ว AAV หุ้นกลุ่มพวกเขาสายการบินแอร์เอเชียหุ้นสายเปิด
ครั้งหนึ่งนานมาแล้วเนาะใช่ไหม อ๋อ ถ้างั้นก็เคยดูนานมาแล้ว
ชุดนี้หลังจากที่เขาพักตัวนะครับ ออกจากคลื่นใหญ่ชุดนี้นะครับชิ้นนี้แล้วก็ไม่ยอมลงมาเล่นกรอบเดิมนะพักอยู่โซนบนนะครับ
อืม
พักตัวโซนบนจังหวะพักตัว volume ไม่มีแรงเทขายมากอ่ะ
ไม่มีอะไร
แล้วล่าสุดพอยืนอยู่นะครับ ลงมายืนอยู่ในโซนนี้ได้ก็เริ่มเด้งกลับเลยนะครับ
อืม
วันนี้เปิดกระโดดเลย พยายามขึ้นไป test 3 บาทไม่ผ่านแล้วก็พักตัวลงมานะครับในตอนนี้
อืม
ครับ ลักษณะของเขาเป็นทรงที่เตรียมจะไปต่อ มีการเปิดกระโดดวันนี้ถ้ารักษาแท่งในแบบไม่ยอมมาปิด gap ได้ ก็มีสิทธิ์มีแนวโน้มไปต่อครับสำหรับชุดนี้ครับ
อืมครับ
กับ AAV นะครับ อันชุดนี้ถ้าเข้านะครับ stop loss ของเขาในจังหวะตลาดแบบนี้เข้าได้สองรูปแบบหนึ่งก็คือ แน่นอนตามสไตล์คือแนว gap ประมาณ 2.84 ย้ายปิด ถ้าปิดยังไม่สวยอย่าเล่นดีกว่าในประมาณนั้นสไตล์คนเล่นสั้นเล่นเร็วนะครับ
อืม
แต่สำหรับคนที่เล่นแบบ Dow Theory นะครับใจเย็นๆก็อาจจะลงยอมให้แถวเนี้ยโซนนี้ครับ คือโซนตั้งต้นของคลื่นนี้ประมาณ 2.7 ครับก็ได้ครับ
ครับ
ใช้ตัวนี้เป็น stop loss ก็ได้ คือกะว่าไม่อยากให้โดนกิน stop loss ฟรีๆก็อดทนถือลึกๆนิดนึงเผื่อมีลุ้นถ้าไม่หลุดตรงนี้มีสิทธิ์เด้งกลับต่อได้
อืม
กับ AAV ครับ แต่สไลด์ผมคือถ้าสมมติว่าวันนี้มันรักษาทั้งนี้ได้ตอนเย็นนะ แล้วเข้าไปเนี่ย แล้วราคาลงมาหลุด 2.84 ปิด gap ลงมานะ ผมจะปล่อยก่อน และจะมารอรับที่ต่ำๆอีกใหม่สักรอบนึงครับ ซับ AAV ครับ ถ้าผ่านไปได้ต้านก็อยู่ประมาณต้านแรกแต่ 3.08 บาทก่อนนะครับซับ AAV ครับ
ครับ
ก็มีแนวโน้มลุ้นจะกลับมาพร้อมสถานการณ์การเปิดเมืองนะครับตัวนี้ครับ
อืม
ตัวต่อมาครับ
อ่า PLAT ครับ
PLAT นะครับแป๊บนะครับแป๊บ
แพท
แพลตินัมกรุ๊ปก็คือห้างแพลตินัมมั้งตัวนี้ครับเนี่ย
อ๋อแพลตินัม
ก็จะมากับสถานการณ์เปิดเมืองเช่นเดียวกันตัวนี้นะครับ หลังจากออกจากคลื่นพักตัวได้นะครับ ก็เป็นเทรนด์ไปชุดนี้เป็นเทรนด์ การย่อตัวพักลงมาชุดนี้นะครับ พักลงมาไม่ถึงกรอบเดิมก็เริ่มมีการขึ้นย่อยมีการกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการกลับตัวหมายถึงว่าวันนี้ รักษาแท่งเขียวนี้ไว้ได้นะครับ ในทรงประมาณนี้ไว้ได้ อย่าทิ้งไส้กระหมุนยาวมาก ก็เป็นสัญญาณการกลับตัวที่เตรียมจะไปต่อได้เลยครับชุดนี้ครับ และการพักลงมารอบนี้เนี่ยนะครับ เป็นการพักที่ เรียกว่ามี hidden divergence คือตัวของ RSI ตัวของ indicator ตัวนี้ทำ new low ในขณะที่ราคายังไม่ถึงกับ
อืม
low เดิม ยังเป็น high low นะครับ ตัวนี้มีโอกาสไปต่อรับซับแพลตินัมนะครับ มีสิทธิ์ไปต่อครับตัวนี้ครับ
อืม
ถ้าเข้านะครับ stop loss แน่นอนอยู่นี่นะครับ stop loss ตรงนี้แหละครับ ตัวที่เป็นจุดทำ double bottom เอาไว้โซนประมาณ 3.14 หลุด 3.14 cut ก่อนครับ
ครับ
แล้วมีโอกาสไป test ต้านได้นะครับ ประมาณโซนสัก 3.62 บาทโซนนี้ก่อนนะครับ ให้โซนนี้ไว้ก่อนนะครับ
อืม
สำหรับแพลตินัมครับ
ครับ อ่ะ ตัวต่อมาครับ CFRESH ครับ
C Fresh ครับ C Fresh นะครับกลุ่มอาหารอีกตัวหนึ่งนะตัวC Fresh นะครับ C Fresh ขึ้นเป็น sideway up นะครับช่วงนี้อยู่ในเล่นในกรอบ sideway up ขึ้นมานะครับ
ครับ
เมื่อวานก็ บวกเขียวขึ้นมาสวยงามเตรียมจะ break high แล้ววันนี้ย่อตัวลงมาหน่อยนะครับ
อ่ะย่อ
งั้นการย่อตัววันนี้จริงๆมันการย่อตัวเป็นโอกาสนะ
อือฮะ
เป็นการย่อตัวลงมารับโอกาสเลยประมาณย่อลงมารับอ่ะ
กำลัง กำลังจะพูดเลย
งั้นถ้าย่อลงมาแล้ว ย่อแบบนี้ถ้าเกิดเข้าย่อลงมาไม่หลุด higher low 3.92 แล้วเริ่มเด้งกลับเป็นสวยนะ ตัวนี้นะครับ
อืม
งั้น C Fresh ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มาดีส่งมาดีครับตัวนี้ครับ
อ่ะ ย่อเขาย่อลงมาให้เราเข้าแล้วหรือเปล่า <chuckles>
วนมารับหน่อยส่วนวนมาเสร็จแต่วนเสร็จมันจะกลับไป ท่าเดิมของเขากลับวินหรือว่าจะวนไปยังที่ที่เราอยากไปก็คอยอยู่นะใช่ไหม
เออ <laughs>
แต่แนวโน้มก็ยังไปนะแนวโน้มไปต่อครับ
อืม
C Fresh ครับตัวนี้ครับ
แนวโน้มไปนะฮะก็ถ้าเกิดว่าไม่ไปสะดุดยอดหญ้าก่อนก็คงไม่เป็นไร
ครับ นะครับก็กลุ่มอาหารแล้วครับก็มาช่วงนี้อยู่ครับช่วง
อืม
ตัวต่อมาครับ
ครับตัวต่อมาครับ PSL ครับ
PSL ครับ PSL ครับ
ตัว ที่เราดูกันประจำนะครับชื่อยังอยู่เลย
PSL ก็
โอ้ทรงคล้ายๆกัน
ครับ PSL จริงๆเขาอยู่ในกรอบ sideway sideway ยักษ์กรอบมันกว้างๆนิดนะเป็นกรอบ sideway up ขาขึ้น sideway up นะครับ ย่อตัวลงมาใกล้แนวรับแล้วก็จะเด้งกลับชุดนี้แต่ว่าชุดนี้เนี่ยเป็นขาพักตัวลงมา test แนวรับอยู่นะแล้วก็ย่อลงมาใกล้แนวรับอีกครั้งหนึ่ง ชุดนี้ต้องบอกว่าถ้าพักลงมานะ
อืม
แล้วไม่หลุด 17.30 แล้วเริ่มเด้งกลับสวยครับสำหรับ PSL อย่างน่าสนใจครับตัวนี้ครับ
อืม อ๋อใครเล็ง
ก็ย่อลงมาใกล้แนวรับใน trend line นะพอดี trend line ตีไว้นานแล้วก็เขาวิ่งเกิน trend line ไปแล้วล่ะตอนนี้ แต่ว่าแนวรับเนี่ยเขาจะเป็นแนวรับที่ไม่ใช่แนวรับในแบบซึ่งเป็นแฟลตนะของเขาแต่ถ้าเกิดว่า
<chuckles> ครับ
ถ้ารอบนี้ ถ้าย่อแล้วไม่หลุดตรงนี้เริ่มเด้งกลับแสดงมีโอกาสที่จะ กลับตัวเป็นขาขึ้นไป test แนวต้านต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้าชุดนี้
อืม ครับ
ก็ 17.3 เป็น stop loss ได้เลยครับ แล้วแนวต้านนะครับที่ขึ้นไป
อืม
test รอบหน้าก็ดูว่า แถวๆ 19.5 ถ้าไม่ผ่านก็ขายก่อนแต่ถ้าทะลุไปได้ก็อาจจะถือ run ไป
อืม
test ประมาณ 20 ประมาณ 21 22 บาทโซนนู้นได้เลยนะครับสำหรับของ PSL ครับชุดนี้
อืมครับ อ่ะหมดแล้วครับวันนี้
นะครับ นะครับก็ หมดประมาณนี้นะในช่วงรอบบ่ายวันนี้ช่วงที่ตลาดซึมๆนะครับ
อ่า ครับ
วิเคราะห์มากก็ไม่เคยดูว่าตอนนี้นะ
<chuckles> วันนี้มากันเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปหาหมอกัน
นะมีภารกิจกันต่อนะ
คือ ดูหุ้นกันหนักไปหน่อยดูขยับกันอยู่แค่เนี้ยสุดท้าย <chuckles> เอาเงินไปให้หมอ
นะปวด
<chuckles>
นะครับปวดแขนปวดคอปวดไหล่ตามภาษาของออฟฟิศซินโดรมที่เป็นเยอะตอนนี้นะครับก็ เลยต้องไปใช้บริการของคลินิกหมอสุทธิพงศ์นะครับที่ลำลูกกานะครับ
อ่า ครับ ใช่ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาส
อยู่ลำลูกกาคลองเท่าไหร่นะ
มีคลอง7กับคลอง16ครับ
คลอง7คลอง16ที่เราไปใช้ใช่ไหมนะครับก็เดี๋ยวก็นะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะแต่
ใช่ครับลำลูกกานะ
ก็ดีขึ้นเยอะนะไปใช้บริการที่นี่ดีขึ้นเยอะนะครับถ้าไม่ไปใช้เนี่ย
อืมก็
โอ้ดูนั่งดูหุ้นแต่วันปวดเมื่อยมากนี่ยืดคอแทบไม่ออกจริงนะครับ
ก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายคลิปที่พวกเราไปหาหมอกันว่าหมอรักษายังไงแล้วก็ให้หมอมาพูดว่า เออเนี่ย ดูหุ้นมากๆเนี่ย <chuckles> ดูหุ้นซิ่งกันทุกวันเนี่ย <chuckles> เออมันจะมีผลอะไรกับเราบ้างสุขภาพก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าจ้องแต่จะหาหุ้นอย่างเดียวเราก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วย
ใช่ ครับก็
อืม
เสริมความรู้ ทั้งด้านการเงินด้านการลงทุนเพราะยังไงเราก็ต้องเตรียมเงินไว้ใช้
อืม
ทั้งด้านที่อยากใช้และด้านที่จำเป็นต้องใช้อย่างสุขภาพไม่ใช่ด้านที่อยากใช้แต่มันจำเป็นต้องใช้
จำเป็นนะครับบางคน
นะครับ
อาจจะแบบเฮ้ยยังแข็งแรงอยู่อย่างวัยผมเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ทุกคนแหละ อืมก็วันหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใช้ร่างกายหนักไปเนี่ยอาจจะเป็นแบบผมก็ได้ <chuckles> ต้องไปหาหมอพร้อมอาจารย์เลย
<laughs> สองวัยเนี่ยนะสองวัยไปด้วยกันเลยนะครับ
<chuckles> ครับ
อาการคล้ายกันด้วยอาการเดียวด้วยนะครับ
อาการเดียวกันด้วย <chuckles>
นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ